ชีวิตไม่แน่นอน แต่ธรรมะคือที่พึ่งที่แน่นอน สวัสดีทุกท่าน ในโลกที่หมุนเร็ว ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เราอาจรู้สึกว่า ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ในความไม่แน่นอนนั้น ยังมีสิ่งหนึ่งที่มั่นคง นั่นคือ ธรรมะ ธรรมะไม่ใช่เรื่องของพระ ไม่ใช่แค่การสวดมนต์ ธรรมะคือความจริงของชีวิต ธรรมะอยู่ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกข์ สุข รัก จาก เจ็บ ตาย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะเมื่อเรายึด เราทุกข์ แต่เมื่อเราปล่อย เราสงบ เคยไหม เราคิดมากจนร้องไห้เอง ทั้งที่ไม่มีใครทำอะไรเราเลย นั่นแหละ ใจเราสร้างทุกข์ขึ้นมาเอง เพราะเราอยากให้ได้ดั่งใจ แต่โลกไม่เคยเป็นไปตามใจเรา พระพุทธองค์สอนว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจเรารู้เท่าทันตัวเอง ความทุกข์ก็จะเบาบางลงทันที หลายคนเข้าใจผิดว่า ปล่อยวางเท่ากับล้มเลิก แต่แท้จริงแล้ว ปล่อยวางเท่ากับมีปัญญา การปล่อยวางคือการยอมรับว่า เราควบคุมสิ่งภายนอกไม่ได้ แต่เราควบคุมใจเราได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ ใครพูดจาทำร้ายเรา เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่เก็บคำพูดนั้นไว้ทำร้ายตัวเองซ้ำได้ ธรรมะคือเข็มทิศใจ คือแสงไฟในทางมืด ไม่ว่าโลกจะโกลาหลเพียงใด ถ้าใจเราสงบ เราจะยืนหยัดอยู่ได้ อย่ารอให้ชีวิตพัง แล้วจึงหันเข้าหาธรรมะ แต่จงใช้ธรรมะเป็นเกราะป้องกันใจตั้งแต่วันนี้ ในความเปลี่ยนแปลงของชีวิต ธรรมะคือความมั่นคงในใจ จงมีสติ มีเมตตา และมีความเข้าใจ แล้วชีวิตจะไม่ทุกข์แม้มีปัญหา สาธุ